ฮัลโหล วันนี้วันจันทร์ที่ สอง พฤษภาคม เวลาเที่ยงครึ่ง วันนี้โรงเรียนหยุดนะ เป็นแบบสัปดาห์ Golden Week เขาก็เลยหยุดให้นักเรียนไปเที่ยวได้ แต่เรา เพิ่งจะออกมา จริงๆ หยุดตั้งแต่วันศุกร์แล้วแหละ ก็คือหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์มาสามวัน แต่ว่าไม่ได้ไปไหน อยู่ที่ห้องนั่งอ่านหนังสือทำกับข้าว วันนี้วันจันทร์เป็นวันที่เรา กินมังสวิรัติไม่กินเนื้อสัตว์ เลยจะพามา กินร้านนี้ Nakau เป็นร้านแนวแบบ อาหารเซ็ต เดี๋ยวว่าจะกินนี่แหละ อุด้งกับผักทอด ไป เส้นโคตรดี อร่อย โคตรดี ที่เดิมที่คุ้นเคย วันนี้คนน้อย ถือเป็นข่าวดี เก๋กรูด เก๋กรูด เยี่ยมมากคนน้อย
ご希望の作品をお選びください。明日以降にご鑑賞。上映時間をお選びください。座席をお選びください。画面を指でスライドさせると、座席の表示範囲が移動します。ノイスシネマズメンバーズカードの画面にあるキューアールコードを
แย่แล้ว เลือกอันไหนเนี่ย กูเป็นนักเรียนอะไรเนี่ย ว่ากูน่าจะเป็นอันนี้นะ
表示された内容にお間違いがなければ。
ได้มาแล้ว ตั๋วโคนัน ก็ซื้อที่ตู้ มันก็กดเหมือนเราเป็นนักเรียนได้นะ แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรให้แบบว่ายืนยันเลยว่า เราเป็นนักเรียนจริงๆ วันนี้คนโล่งเลย ได้กินป๊อปคอร์นแล้ววันนี้ เจอละ กาชาปองแรกในญี่ปุ่น ติ่งโคนันอย่างเรา ไหนๆก็มาดูโคนันละ ฉลองซะหน่อย นี่เลย <laughs> มึงเจอกู หยอดแค่อันเดียวพอแล้วกัน จะได้แบบว่า ไม่ต้องไปหวังเรื่องการตามล่าให้ครบคอลเลกชัน แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ย ขอได้ตัวละครที่รู้จักนะ สองตัวนี้ไม่รู้จักว่ะ แต่น่าจะมีในหนังแน่เลย ลองดู เอาเลย สามร้อยเยนอันนี้ เหลืออยู่แบบก้นถังละ มา เรียบร้อย กูเห็นละ ได้ตัวไม่รู้จัก กูว่าแล้ว ได้ตัวไม่รู้จักจริงๆด้วย แต่เดี๋ยวถ้ากูดูหนังแล้วกูก็คงรู้จักมึงอะ คิดอย่างนี้แล้วกัน ดีกว่าได้ซ้ำนะ ยังไงได้ตัวนี้ก็คือไม่มีทางซ้ำ เดี๋ยวลองแกะดู มึงใครเนี่ย บอกกูทีว่ามึงเป็นใคร มึงเป็นใคร มึงชื่ออะไรเนี่ย ทำไมกูไม่เห็นรู้จักมึงเลย กูก็ติ่งโคนันนะ เออ กิเลสเริ่มมาวะ หรือแม่งต้องอีกลูกวะ อย่าเลย เฮ้ย นี่ก็รอเวลา อีกครึ่งชั่วโมง แต่เดี๋ยวสักอีกสิบนาทีจะ ลุกไปซื้อป๊อปคอร์นละ กลัวคนเยอะ เดี๋ยวอดกิน ดูไม่รู้เรื่องแน่ๆ แต่ด้วยความติ่งของเรา ใจมันแบบ ใจมันต้องการสนับสนุนลิขสิทธิ์แท้นะ มันก็ต้องทำอะ ป๊อปคอร์นกับน้ำอัดลม เอาแน่ๆ แต่เดี๋ยวอาจจะกินกาแฟด้วย ป๊อปคอร์นน้ำอัดลมกาแฟ กาแฟร้อน โค้กเย็นๆ ป๊อปคอร์น โอ้โห perfect ลุย ได้มาแล้ว ไอ้เหี้ยถังเบ้อเร่อเลยวะ เพิ่งเห็นว่ามีไซส์ S น่าจะสั่งไซส์ S พลาด แต่ไม่เป็นไร ฮะ เข้าโรงแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันตอนหนังจบ จุ๊บจุ๊บ เรียบร้อย ดูแทบไม่รู้เรื่อง ดูแต่แอคชั่น เฮ้ย แต่ภาคนี้เหมือนกับ คดีเกี่ยวกับรัสเซียด้วย มีทั้งภาษาญี่ปุ่นทั้งภาษารัสเซีย เรียบร้อย ฟังไม่รู้เรื่อง เรียบร้อย เฮ้ย แต่ชอบโรงหนังที่นี่แบบ มากเลยนะ แบบว่าคือโรงไม่ใหญ่เว้ย แล้วเขาจัดที่นั่งดี ไม่ว่านั่งตรงไหน คือมันก็แบบโอเคอะ อืม ได้อยู่เนาะ อืม ใส่แล้วดูอ้วนดิ น่ารัก ขอช้อปปิ้งหน่อยแล้วกันวะ เปิดซิงเสื้อตัวแรก ที่ซื้อที่ญี่ปุ่น ร้านนี้นะ Right On เสื้อผ้าค่อนข้างวัยรุ่นเลย ลองมาช็อปกันได้ ราคาโอเค แบรนด์หลากหลาย ร้านนี้ WeGo นี่ ไม่แพงมากออกแนว street street หน่อย ได้เสื้อมา สรุปฝนตก ยังกลับบ้านไม่ได้ แวะกินข้าวแป๊บ เศร้าเลย อืม คนหยุดแล้วเรียบร้อย กลับบ้านจริงๆแล้ว ขอบคุณมาก เจอกัน บายบาย